ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ผมบุญเชิญดิสมานนะครับวันนี้ได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรในงานนะครับผม ครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะร่วมกันนะครับเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับวง Together Band นะครับซึ่งคราวนี้ก็เป็นครั้งที่สองของวงนะครับที่จะมาสร้างความบันเทิงให้กับพวกเรานะครับและนอกจากนั้นในวันนี้เนี่ยฮะเรายังมีนะครับทีมของ line dance นะครับของคุณตี้คุณนกมาร่วมทำให้สร้างความบันเทิงด้วยนะครับผมครับก่อนอื่นที่จะมีการแสดงดนตรีนะครับผมขออนุญาตแนะนำ นะครับแนะนำคุณครูนะครับและแนะนำทีมนักดนตรีทุกท่านก่อนนะครับผมท่านแรกนะครับซึ่งเป็นผู้ควบคุมและฝึกซ้อมนะครับท่านแรกคือคุณครูพิษณุสอนสงครามครับผมหรือคุณนุนะครับผมเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นผู้ฝึกซ้อมนะครับให้กับพวกเรานะครับต่อไปฮะคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับคุณครูคุณครูสุชาตินะครับคุณสุชาติหรือครูแป๊ะนะครับผมที่ท่านก็เล่นเบสเมื่อกี้คุณนุนี่ท่านท่านคุมโดยคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็จะมีผู้เล่น backup นะครับที่ร่วมเล่นกับพวกเราก็คือคนแรกนะครับคือคุณหานณรงค์อำไพจิตนะครับหรือคุณหานนะครับผมก็จะเป็นกีตาร์ lead นะครับกีตาร์ lead นะครับต่อไปนะครับคุณเสถียรครับคุณเสถียรพงษ์การสอนนะครับเป็นกีตาร์นะครับเป็นมือกีตาร์คอร์ดนะครับผม ต่อไปนะครับ คุณประโมทนะครับคุณประโมทพ่อค้านะครับเป็นมือกลองนะครับกลองเซตของเรานะครับต่อไปครับพี่บุญถมนะครับพี่บุญถมนะครับพี่บุญถมนะครับผมรูปหล่อนะฮะนะครับพี่บุญถมสกุลศรีชัยนะครับก็เล่นคีย์บอร์ดนะครับผมต่อไปนะครับ พี่อารีมนนะครับพี่อารีมนอยู่ทางนั้นนู้นนะครับผมนะครับรัตนสโรจน์นะครับพี่ก็เล่นคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับผมต่อไปพี่คณิษฐาครับพี่คณิษฐานะครับพี่คณิษฐาสุดกังวานนะครับพี่ลีของเรานะครับเล่นไวโอลินนะครับผมแล้วก็มี พี่ติ๋มนะครับพี่พี่ติ๋มพิมพรนะครับผมพิมพรปั้นภูนี่นะฮะดีกองทองนะครับผมครับนอกจากจะมีคุณครูนะฮะแล้วก็ทีมทางด้านของดนตรีแล้วนะครับก็จะมีทีมของลีลาศนะครับผมคุณตี้ไม่มาใช่ไหมก็ขอแนะนำนะครับผมคุณครูคุณนกครับคุณครูพรพิไลวงศ์ประเสริฐนะคุณครูนกของเรานะครับผม อ่าแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งคุณตี้ยังมาไม่ถึงนะครับผมครับช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงของความบันเทิงนะครับ โดยที่เราจะเล่นแบบ non stop